จากยุคไนกี้สู่ยุค Adidas มาแล้วจ้า เสื้อของฤดูกาลนี้ hooray และลิเวอร์พูลกับ Adidas นะคะทุกคน หลายคนบอกว่า อ้าว ไม่ได้ต่างอะไรกับภาพที่หลุดออกมาเลยใช่ค่ะ แล้วจริงๆก่อนที่จะมาถึงประเทศไทยที่วางขายไปเมื่อ 15 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่ามีภาพหลุดมาทั้งจากที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ที่ Chinese Taipei จนหลายคนบอกว่า เฮ้ย สามารถทำอย่างนี้ได้จริงดิ หลุดออกมาขายก่อนได้ด้วยหรอเพราะปกติเนี่ย timing เวลาขายมันก็จะเป็นเวลาเดียวกันทั้งโลกนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต่างกันตาม time zone ของแต่ละประเทศ แต่บางอย่างมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะทุกคนนึกออกไหมสมมติว่าถ้าบ่าย 3ตามเวลาบ้านเราไปปุ๊บเวลาอเมริกามันก็ไม่ได้ประมาณนั้นหรือเปล่านะ เรื่องเสื้อตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาทวนกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะว่า Adidas เนี่ยกลับคืนสู่ลิเวอร์พูลหลังจากที่ห่างหายไปกว่า 13 ปี แล้วก็สัญญาเริ่มแล้ววันนี้ 1 สิงหาคม 2025 และต่อไปจนถึงปี 2030 นั่นเองค่ะ นี่คือครั้งที่ 3 แล้วนะคะที่ Adidas มาเป็นผู้ผลิตเสื้อให้กับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้คือปี 1985 ถึงปี 1996 ปี 2006 ถึงปี 2012 แล้วก็ครั้งล่าสุดครั้งนี้ 5 ปีแล้วมาด้วยมูลค่าที่สูงที่สุดเลยคือ 60 ล้านปอนด์ต่อปีนะคะ ก็คือปี 2025 ถึงปี 2030 นั่นเอง ส่วนรายละเอียดเสื้อนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยาวค่ะ home kit นะคะ อันนี้จะเป็นตัว stadium นะ ก็คือเป็นแบบที่เราใส่กันปกติไม่ได้เป็นตัวนักเตะนะคะ สีเนี่ยจะเป็นสี strawberry red ค่ะสังเกตขออนุญาตหยิบของ Nike มาให้ทุกคนดูแล้วกัน เห็นไหมเฉดสีจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน จะเป็นสีแดงที่มีความเข้มกว่าค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสื้อฤดูกาลปี 2006 ถึง 2007 นะคะ ตอนนั้นภาพในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนรวมถึงยุ้ยด้วย แน่นอนค่ะสตีเฟน เจอราร์ด เฟอร์นันโด ตอเรส และชาบี อลอนโซนั่นเองนะคะ ตัวสีเสื้อนี่เลยค่ะ เป็นโลโก้ Adidas และตราสโมสรที่เป็นสีขาวแบบปักนะคะ แถบ 3 เส้นของ Adidas บนไหล่ค่ะ ขอบคอแล้วก็แขนเสื้อนั้นนะคะ มีลายขาว แล้วก็โลโก้ Standard Chartered สีขาว ซึ่งเห็นว่าสัญญาของ Standard Chartered กับลิเวอร์พูลเนี่ยจะหมดลงในปี 2027 นะคะ ต้องรอดูว่าเอ๊ะจะยังต่อกันไปได้ไหมหลังจากที่เรามีตัวแถบหน้าอกเป็น Standard Chartered มาอย่างยาวนานมาก ๆ และที่สำคัญจริง ๆ เนี่ยด้วยความที่เราเป็นแชมป์ก็จะต้องมีโลโก้พรีเมียร์ลีกสีทองบนแขนเสื้อนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวขอไปติดเพิ่มก่อนนะคะ ยังไงไม่ลืมแน่นอน ก็วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกันไม่ว่าจะเป็นที่ Adidas Shop ก็น่าจะมีนะคะ Super Sport นี่ก็ว่าน่าจะมีเหมือนกันอาริแล้วก็ของยุ้ยเนี่ยได้มาจาก Liverpool FC Store Thailand นะคะ ที่สาขาพระราม 9 แล้วเขาไม่ได้มาแค่เสื้อนะ เขามาแบบคอลเลกชันเลยแขนยาวก็มีแล้วสวยมาก รวมถึงรองเท้า Adidas Samba X กับ Liverpool ด้วยนะคะ คิดว่าปีนี้น่าจะต้องเสียทรัพย์เยอะนิดนึง อ๋อ จริงๆ ทุกปีเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าทีมเสียเงินไปเยอะซื้อผู้เล่นไปเยอะเดี๋ยวผิดกฎ PSR แฟนบอลก็ฉันจะทำงานอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อมาซื้อของเป็นสโมสรต่อไปค่ะ move on เป็นวงกลม เมื่อทุกคนถามว่าเงินไปไหนหมดก็นี่นะคะ ผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เสื้อมาเต็มไปหมดเลย มีเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะที่ยังคงต้องติดตามกันต่อ มีประเด็นค่ะวันนี้เอามาจากคุณเจมส์เพียสจาก The Athletic และคุณแซมมี่มอกเบลจาก BBC เรื่องดีลมาร์เกอีค่ะ เรื่องดีลมาร์เกอีเนี่ยโอเค รายงานตรงกันที่ว่าลิเวอร์พูลสนใจมาร์เกอีจริง แล้วก็ยอมรับในศักยภาพ เหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซอีกเพียงแค่ปีเดียวค่ะ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบตรงนี้ และพาเลซตั้งค่าตัวไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลดันมองว่าตัวเลขชุดนี้แพงเกินไป แฟนบอลแบบ ก่อนหน้านั้นน่ะเธอไม่เห็นจะบอกว่าแพงเลยทำไมตอนนี้เธอดันบอกว่าแพงล่ะ และลิเวอร์พูลพร้อมถอยทันทีถ้าไม่ลดราคา และรอเซ็นฟรีได้หลังหมดสัญญาค่ะ โอ้โห เราแบบหลายคนบอกไม่รีบจริงดิ แล้วรอเซ็นฟรีได้จริงเหรอ เอ๊ะมันคุ้นๆนะเนี่ย คือจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลเคยทำนะคะเดี๋ยวนี้ เมื่อตอนที่เราเซ็นโจเอลมาติปกับจอร์จิโอไวนาดุมลักษณะนี้เลยค่ะ คือรอนักเตะนะคะหมดสัญญาแล้วก็เซ็นแบบฟรีมาค่ะ ก็หลายคนบอกคือยังไงไม่ติดนะ ติดเรื่องเดียวไม่รีบหรอ รีบหน่อยตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนี้ควรรีบนะ รีบได้เลย เหลือ 2 คนแล้ว อยากให้รีบ คือจะเอาชิมิกาสมายืนเซนเตอร์ก็ไม่ใช่ จะเอาเอนโดมายืนเซนเตอร์ก็พักก่อน จะเอากราฟมายืนเซนเตอร์ ไม่น่าดีกว่าควรจะเอาเซนเตอร์จริงๆอะมาสักคนนึงเป็นอย่างน้อย หลายคนก็มองไปที่มาร์เกอีนะคะ คือมันอาจจะมองได้ 2 อย่าง อย่างแรกอาจจะเป็น mind game ก็ได้ว่า เอ้ย ฉันไม่รีบ ฉันไม่สนใจเพื่อบีบให้คริสตัลพาเลซเนี่ยยอมลดราคา กับ 2 อ๋อ ฉันไม่รีบจริงๆจ้ะ ฉันรอได้หลังหมดสัญญา ซึ่งอันนี้ยูว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นอกจากนั้นมีเรื่องจากสื่อของอิตาลีค่ะ รายงานตรงกันเลยค่ะ ทั้งกัลโช่แมร์กาโต้นะคะ รวมถึงทางลากาเซตาเดโลสปอร์ตเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมให้กับสโมสรปาม่าในการยื่นซื้อหนุ่มกองหลังวัย 19 ปีอิตาเลียน ที่มีชื่อว่าจิโอวานนี่ เลโอนีค่ะ สูง 195 เซนติเมตรแล้วอายุแค่ 19 ปีค่ะ นี่คือกองหลังตัวหลักของปาม่า ถูกตั้งมูลค่าเอาไว้ 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 34.6 ล้านปอนด์ ตัวเลขไม่ใช่ปัญหา และประเด็นคือน้องไม่สนใจย้ายมาลิเวอร์พูลค่ะ คือไม่ได้แค่เฉพาะลิเวอร์พูลนะ ปฏิเสธทุกทีมที่ยื่นข้อเสนอ คือแค่อย่างในกัลโช่เซเรียอาเนี่ย มีทั้งยูเวนตุส เอซีมิลาน อินเตอร์มิลานที่ให้ความสนใจ ในพรีเมียร์ลีกเองเนี่ย นอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีข่าวคราวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยที่มีข่าวว่าสนใจเหมือนกันจากข่าวข้อมูลชุดนี้นะคะ แต่น้องปฏิเสธหมด เพราะอยากจะได้โอกาสลงเล่นกับปาม่าเขามั่นใจว่าปาม่าจะให้ความมั่นคงในตำแหน่งผู้เล่นตัวหลักเขาได้ อยากจะไปติดทีมชาติอิตาลี ไปลุยบอลโลก 2026 นี่ไงใครบอกว่าทีมชาติไม่สำคัญ บอลโลกไม่เป็นไรยุ้ยเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วในกรณีมาร์เกอีค่ะ อย่างเกอีเองยังอยากได้เลยว่าที่ทำให้เขาแน่ใจว่าเขาจะเป็นผู้เล่นตัวหลัก เพราะเขาอยากจะไปกับทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกเหมือนกัน คือบางอย่างเนี่ยเงินดีที่ทำงานใช่ แต่บางทีมันอาจจะถูกที่ถูกเวลามันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ในเมื่อนักเตะที่อยากจะทำผลงานที่ไปฟุตบอลโลก ก็ต้องมั่นใจว่าที่ที่เขาอยู่มันการันตีเป็นตัวจริง แต่ลิเวอร์พูลเองก็ชัดเจนว่าอยากได้เลโอนี่มาเป็นแผนระยะยาว ก็จะต้องเริ่มต้นจากตำแหน่งตัวหมุนเวียนก่อน แต่เขาไม่ต้องการอยากได้การการันตีตัวเองในสนามค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าดีลนี้ยื่นมาแล้วน้องไม่มา เขาวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าถ้าดีลมาร์เกอีไม่สำเร็จริชาร์ดฮิลช์อาจจะกลับมาพยายามอีกรอบเพราะเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีในอิตาลีอุ๊ยเรื่องนี้ใครรู้เรื่องสายสัมพันธ์อิตาลีนี่มาบอกได้นะคะ อันนี้รวมข่าวมาเล่าให้ฟัง บทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ในการเปิดใจกับสื่ออังกฤษที่สนามนิสสันสเตเดียมในเมืองโยโกฮาม่าก็คือหลังจบเกมกับโยโกฮาม่าก่อนที่จะเดินทางกลับมานี่แหละค่ะ ก็มีการพูดคุยอยู่หลายประเด็นด้วยกัน อย่างแรกคุยถึงกรณีการย้ายออกของหลุยส์ ดิอาซเขาบอกว่าหลุยส์คือนักเตะที่เราคว้าแชมป์ลีกด้วยกัน แล้วก็มีเหตุผลที่เราทำได้เพราะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่มันน่าเสียดายเสมอเวลาที่นักเตะแบบนี้จากไปในระดับหนึ่งก็คือมีความเสียดายอยู่บ้าง แต่ในอีกมุมหนึ่งเราก็ขายเขาได้ในราคาที่สูงมาก แล้วคุณก็น่าจะรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำว่าสโมสรนี้เคยมีดีลที่น่าทึ่งมากมาย แต่ส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ก็คือบางครั้งเราก็ต้องขายบ้างก็เงินซื้อไม่ได้ถ้ามันไม่มากพอนะอาร์เนอร์บอกว่าผมคิดว่าเราทำธุรกิจได้ดีมากครับลูโซเขาอยู่กับเรามาหลายปี และเราก็ขายได้กำไรดี เขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ด้วยแล้วสนุกเสมอ เพราะเขายิ้มได้ทุกวันและผมจะจดจำเขาในฐานะนักเตะที่มีความสุขกับการทำงานแล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกัน จริงๆนะดิอาซเขาเป็นที่รักของแฟนบอลมากๆค่ะ อย่างพ่อหนุ่มน้อยไอแซคเนี่ยก็มีแบบทำคลิปถึงหลุยส์ดิอาซด้วยนะคะ ว่าแบบขอให้โชคดีแล้วดิอาซไปตอบในอินสตาแกรมน้องน่ารักมาก แล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมากนะ เราก็จะไม่ลืมเหมือนกัน คุณจะเป็นแบบส่วนหนึ่งในความทรงจำของผมตลอดไปเนี่ยดูสิแสนดีที่หนึ่งขนาดนี้แฟนๆจะไม่รักได้ยังไงถูกไหมไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลย คือในบรรดาเพลงเชียร์นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยยุ้ยอาจจะชอบของดีอาร์สเป็นพิเศษนะ เพราะว่าชอบเพลง Bella Ciao นะคะ คือเวลามันฟังแล้วมันฮึกเหิมดี แล้วพอเอาทำนองมาใส่เนี่ยมันดูแบบเข้ากันแบบน่าเหลือเชื่อเลยเหมาะกับ character ของพ่อหนุ่มโคลอมเบียมากๆ สื่อคุยต่อว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาตัวแทนดีอาร์สไหมอาร์เนอร์สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจแล้วอาจจะสะท้อนไปถึงเรื่องที่ยุ้ยทำไปในตอนที่แล้วลองไปดูได้นะคะอาร์เนอร์บอกว่าถ้านักเตะย้ายออกไม่ว่าจะเป็นเทรนต์หรือหลุยส์คุณก็ต้องหาคนมาแทนด้วยคุณภาพ แต่อย่าลืมว่าบางครั้งคุณภาพไม่ได้มาด้วยในตำแหน่งเดียวกัน เรามีนักเตะหลายคนที่เล่นได้หลายตำแหน่ง ตอนนี้เรามีโคดี้กักโป เรามีเรียวเอ็นกูโมฮา แล้วก็กำลังแสดงศักยภาพได้ดีมากๆ ผมคิดว่าเวียสก็สามารถเล่นฝั่งซ้ายได้เช่นกันอะตอนที่แล้วใน plan ของ BBC ว่าเอกิติเก้กับอิซักจะเล่นด้วยกันได้ไหมแล้วหนึ่งในแผนนั้นคือย่อฟลอเรนเวียตซ์ไปเล่นฝั่งซ้ายค่ะแสดงว่าอาร์เนลเชื่อจริงๆว่าเวียตซ์เล่นฝั่งซ้ายได้แต่ที่แฟนบอลแบบขมวดคิ้วเอามาเป็น playmaker ก็ playmaker ไหมละสูแต่อาร์เนอร์เขาบอกว่าคือด้วยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเขามีตัวเลือกพอแล้วถ้ามีโอกาสดีๆในตลาดเราไม่ลังเลอยู่แล้วสิ่งสำคัญคือคุณภาพและเราเสริมทีมได้ดีมากในซัมเมอร์นี้ก็ไม่ได้ปิดโอกาสเรื่องดีลของอีซักเหมือนกันถ้ามันเป็นดีลที่มีคุณภาพอันนี้ที่อาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแบบนี้นะโอกาสที่เราจะซื้อโรดิโก้ไม่มีค่ะอันนี้มุมส่วนตัวอยู่นะถมที่แล้วค่ะฝั่งซ้ายเราเต็มมากๆแล้วถ้าชื่อที่อาร์เนอร์พูดมาเนี่ยพูดถึงฝั่งซ้ายหมดเลยนะมันกำลังสะท้อนให้เห็นว่าเต็มแล้วจ้ะตำแหน่งเดียวที่จะเปิดพื้นที่มาได้อเล็กซานเดอร์อิซักอันนี้ยังมองแบบนี้นะไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันไหมเพราะว่าคุณเจมส์เพียร์สก็มองลักษณะแบบนี้เหมือนกันส่วนเอ็นกูโมฮาพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกไหมเขาบอกว่าเราเล่นในเอเชียมา2เกมและยังไม่ได้เจอทีมในพรีเมียร์ลีกเลยผมเห็นเขาซ้อมเห็นเขาเล่นและผลกระทบที่เขาสร้างได้มันน่าตื่นเต้นมากแต่พรีเมียร์ลีกมันต่างออกไปโดยเฉพาะการเล่นทุก3วันกับโปรแกรม UCL แทรกกลางสัปดาห์แต่ถ้าเขารักษาระดับแบบนี้เอาไว้ผมมั่นใจว่าแมตช์ที่เจอกับโยโกฮาม่าจะไม่ใช่เป็นเกมสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ทุกอย่างอยู่ที่ความสม่ำเสมอและเขาต้องทำให้ได้ทุกวันนี่ไม่ได้ปิดโอกาสนะถ้าน้องทำได้น้องมีความมุ่งมั่นและน้องแข็งแรงมากพอยังไง welcome อยู่แล้วนะคะริโอเอ็นกูโมฮาที่หลายๆคนก็เอาใจช่วยกันอยู่เหมือนกันการคว้าฟลอเรนเวียสได้สำเร็จกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอาร์เนอร์บอกว่าแน่นอนว่ามันกำลังสะท้อนว่าเรามาได้ไกลแค่ไหนเราต้องมองหาคนที่เหมาะเจาะไม่ใช่แค่เอากองกลางมาสักคนแต่คุณต้องมองระยะยาวดูกันว่าใครจะยกระดับให้กับทีมได้แล้วค่อยเดินหน้าคว้าตัวกับเวียสทุกอย่างลงตัวแล้วตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วก็นั่นแหละเป็นความตั้งใจจริงๆคุณไปเบียดทั้งแมนซิตี้ไปเบียดทั้งบาเยิร์นมิวนิกและทำให้เวียสเชื่อใจได้ว่าคุณมาลงแอนฟิลด์กับเราเนี่ยยังไงคุณก็มีอนาคตแล้วคุณจะเป็นกำลังหลักจริงๆก็เหมือนกับที่สื่อคาดการเอาไว้ว่าทุกอย่างมันจะถูกสร้างล้อมรอบฟลอเรนเวียสแต่เรื่องเล่นฝั่งซ้ายส่วนตัวยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะเขาก็ถามกันต่อว่าซัมเมอร์นี้ต่างจากปีก่อนอย่างไรอาร์เนอร์บอกว่าคุณอาจรู้ดีอยู่แล้วว่าซัมเมอร์นี้เราไม่ได้แค่ซื้อมากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่เราก็ขายนักเตะได้เยอะที่สุดด้วยหรือเปล่าลิเวอร์พูลเคยขายนักเตะอย่างเทรนต์ เคลเลเฮอร์ ควอนซา ดิอาสมาก่อนหรือเปล่าเราก็ขายไปแล้วนี่เรามีโมเดลที่สมดุลผมกำลังจะบอกว่าเราใช้จ่ายหนักแต่เราก็มีรายได้เข้ามาเราเริ่มแบบนี้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วด้วยซ้ำตอนนั้นเราได้เคียซ่าคนเดียวแต่ขายนักเตะได้ 3-4 คนได้กำไรมากๆทีนี้เรื่องการปรับตัวเนี่ยด้วยความที่นักเตะใหม่มาเยอะมันเป็นความท้าทายไหมอาร์เนอร์บอกเลยว่าคุณดูนะผู้เล่นหลักๆในสนามเนี่ยเรามีผู้รักษาประตูใหม่ก็คือมามาดาชวิลลี่เพราะว่าอลิซงเบเกอร์เนี่ยต้องกลับบ้านเกิดไปด้วยธุระที่สำคัญ มากๆ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ถูกเปิดเผย เราใช้มิลอส เคอร์เคช ฟอเรนเวียส และเอกิติเก้แต่ที่เหลือเนี่ยมันคือแกนกำลังเดิมจากปีก่อน เราปรับบ้างตามคุณภาพนักเตะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใหญ่เหมือนตอนที่ผมอยู่เฟเยนูร์ดนะ ตอนนั้นขายนักเตะไป 14 คน แกนหลักยังอยู่ นักเตะใหม่ก็มีคุณภาพ พวกเขาก็ต้องยกระดับตัวเองด้วย เพราะทีมอื่นก็ไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันค่ะ เนี่ยชอบเวลาอาร์เนอร์สัมภาษณ์นะยุ้ยอะคือเป็นคนที่ไม่ตายไมค์สัมภาษณ์ได้ตรง แล้วก็มาตามความเป็นจริงแบบชนิดว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องแปลต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เนอร์ไม่พูดเลย กองหลังไม่รู้ไม่มีใครถาม หรือแกไม่ตอบ หรือแกคิดว่ากราฟกับเอนโดเล่นเซนเตอร์ได้ก็ไม่รู้ ไม่สบายใจเลยเรื่องนี้ไม่พูดถึงกองหลังหน่อยเลยเหรอ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะคะ พยายามหาข่าวเรื่องกองหลังมากกว่าเรื่องอิซักอีกนะ เพราะว่าพออิซักมีมูลค่าสูงแล้วเป็นผู้เล่น key man ของเขาอะเขาก็ต้องหาทางขยับในการหาตัวแทนมาเหมือนกันค่ะท่ามกลางสถานการณ์นี้สิ่งที่แฟนบอลของเราทำได้ อย่าลืมไปซื้อเสื้อแล้วพรุ่งนี้จริงๆวันที่ 2 สิงหาเนี่ยเขามีการจัดงานที่ Central World ด้วยนะคะ เป็นงานใหญ่มากๆค่ะ มีศิลปิน Slot Machine นะคะ และใครนะคะอยากจะเจอกับตำนานลิเวอร์พูลอย่างหลุยส์กาเซียยุเคยมีโอกาสเจอเขาแล้วนะคะ ตอนนั้นมาไทยกับซามีฮูเปียโอ้ยเขินตัวเล็กตัวน้อยไปหมดเลยนะคะ ก็ไปร่วมกันได้ค่ะ มีความพิเศษมากมายในงานนี้รอทุกคนกันอยู่นะคะที่ Central World ชั้น 7 ยุ้ยแวะไปแป๊บเดียวเท่านั้นจริงๆ เพราะว่ายุ้ยต้องมีงานไปชลบุรีต่อนะคะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยชลบุรีเองก็มีการเปิดตัวสู้ศึกกลับมาอีกครั้งหนึ่งในไทยลีกเหมือนกันนะคะแต่ยังไงใครสะดวกไปกันได้เลยนะคะ หรือใครจะซื้อเสื้ออันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังคับค่ะยุว่าเราสามารถ support ทีมกันได้ของนี้มันไม่อยู่กับมูลค่าเนาะบางคนไม่ได้มีเสื้อลิเวอร์พูลสักตัว แต่ถ้าเกิดเขามีใจเป็นเดอะค็อปเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันกับเราเหมือนกัน แต่อันเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกชอบด้วย อยากจะให้เงินไว้คา save ลูกโจกับลูกโจนส์ด้วย เพราะว่าใครจะอยู่ใครจะไปไม่รู้แต่ลูกโจกับลูกโจนยุ้ยต้องอยู่ขอบคุณค่ะ